แลบ Hypothalamus Epithalamus ใช้เวลาไม่นานก็จะมีติวโครงสร้างส่วนอื่น ๆ ที่สัมพันธ์กันด้วยนะครับกับ Hypothalamus Epithalamus สำหรับวัตถุประสงค์ของการศึกษาแลบ 11 ข้อแรกก็เพื่อศึกษาตำแหน่งที่ตั้งของ Hypothalamus และ Epithalamus นะฮะแล้วก็ความสัมพันธ์กับโครงสร้างที่อยู่ใกล้เคียง อีกข้อหนึ่งก็คือเกี่ยวข้องกับการเชื่อมต่อช่องทางเชื่อมต่อ connecting pathway หรือ tract ต่างๆ ที่เชื่อมต่อกับนิวเคลียสของ Hypothalamus และ Epithalamus ส่วนเรื่องหน้าที่และความผิดปกตินะครับ clinical correlation ของ Hypothalamus กับ Epithalamus เนี่ยขอให้นักศึกษาไปศึกษาเพิ่มเติมในภาคบรรยายนะครับ อย่างที่บอก Hypothalamus ก็จะเป็นส่วนของ diencephalon นะฮะอยู่ต่ำกว่าทาลามัส มีร่องแบ่งนะครับ ในด้าน midline view นะครับหรือ medial view ก็จะเจอ hypothalamic sulcus นะครับร่องนี้แบ่ง Hypothalamus กับทาลามัสนะครับ ช่องว่างตัวนี้ก็คือ third ventricle ลองดูโครงสร้างอื่น ๆ ที่ relate กันนะครับ Hypothalamus ก็มีขอบเขตทางด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็คือ anterior commissure lamina terminalis นะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นในรูป section ของ diencephalon กับ brainstem ภาพม่วงด้วยนะครับ ข้างล่างตัวนี้ก็คือ optic chiasma แล้วก็ optic tract optic nerve optic chiasma แล้วก็ tract median eminence ของ pituitary gland ตรงมีแถบนี้ก็ลองดูนะครับมันไม่มีชื่อแล้วก็ mammillary body หรือข้างในมี mammillary nucleus นะครับของ hypothalamus ตรงนี้ก็ลากไปนะเจอ midbrain นะครับ เพราะนั้นเวลาเราตัด section รูปม่วงนะครับ ภาพม่วงก็จะตัดทะแยงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จะเห็นทาลามัสอยู่ด้านบนด้านหลังนะฮะจะเห็น Epithalamus ในบาง section นะครับ ต่อมไพเนียลหรือ pineal body posterior commissure habenular commissure หรือ habenular nucleus อยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะเจอ midbrain นะครับ ด้านหน้าก็คือ crus cerebri red nucleus แล้วก็พวก substantia nigra นะครับ interpeduncular fossa นะครับ ลองดูนะครับ structure อะไรที่ relate กัน แล้วก็มีโครงสร้างตัวนี้นะครับ fornix นะครับ corpus callosum septum pellucidum นะครับ แล้วก็ choroid plexus นะฮะ แล้วก็มี stria terminalis thalami นะครับ stria terminalis ก็ lateral ไปหน่อย เดี๋ยวรอเรียน lab ของอาจารย์นวรัตน์นะครับ limbic ทบทวนโครงสร้างคร่าวๆแล้วนะครับ เราไม่ได้เห็นของจริงไม่เป็นไรนะครับ เอารูปแล้วกันมันชัดดี สอบก็คงปีนี้เป็นสอบแลบออนไลน์ เพราะนั้นก็ไม่ต้องสัมผัสจารย์ใหญ่แล้วนะครับ เท่าที่ดู ตัวนี้เรามี checklist นะครับ checklist กับ keyword นะครับ มันอาจจะเกินส่วนของ Hypothalamus ไปบ้างนะครับ จริงๆ Hypothalamus เราแค่นี้เองนะฮะ ใส ๆ อยู่ใต้ทาลามัสนะครับ แถวๆนี้ก็อาจจะเห็นร่องไม่ค่อยชัดแล้วฮะ hypothalamic sulcus บางคนก็ไม่ชัดนะครับ Hypothalamus นี่ใสเลยนะ มีแต่cell body ของ neuron เยอะแยะ ทีนี้ขอดูส่วนประกอบอื่นๆนะครับ ไหนๆก็เตรียมสอบแลบอื่นๆด้วยผมบีฟแลบส่วนอื่นด้วยเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นส่วน body ของ corpus callosum White matter ที่เชื่อมสมองใหญ่ 2 ซีกนะครับ เป็น commissural fiber อันใหญ่เลย ตรงนี้ก็ septum pellucidum เห็นนิดๆนะครับ แสดงว่าเป็น part หลังๆนะครับ ขอไล่กลับตรงนี้นะฮะ ถ้าเห็น septum pellucidum มันสั้นๆ ก็คือติดกับ fornix เลยก็จะเป็น part หลังๆ อันนี้ทาลามัสนะฮะ นี่ hypothalamus ตัดเทลงมาข้างหน้านะเฉียงมามากเลย ตรงนี้ก็ body ของ fornix นะฮะ body ของ fornix ซ้ายขวานะครับ fornix ก็เป็น association fiber ของสมองใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่ละข้างประสานงานในแต่ละข้างของสมองนะฮะ มาจากฮิปโปแคมปัสนะครับ hippocampal formation มาหาพวก septal area กับ mammillary body ของ hypothalamus นะฮะ นี่ fornix ช่องว่างนี้ก็คือ lateral ventricle ซ้ายขวานะครับ ช่องนี้คือ third ventricle นะครับ third ventricle ตัวนี้ caudate nucleus ก้อนนี้ทาลามัสนะครับ เดี๋ยวฟังรายละเอียดต่อจากอาจารย์นวรัตน์นะครับแลบของอาจารย์นวรัตน์นี่ทาลามัส อันนี้ posterior limb ของ internal capsule กั้น diencephalon กับ lentiform nucleus ของ basal ganglia นะครับ ถ้าเราเห็นทาลามัสกับ lentiform ตรงนี้คือ posterior limb ของ internal capsule นะฮะ แล้วก็ยังมากั้นเป็น lateral wall ของ hypothalamus ด้วยนะครับ เพราะนั้นใสๆนี้ hypothalamus ตรงนี้เป็น commissural fiber ด้านหน้านะครับ เชื่อมระหว่าง frontal lobe กับ temporal lobe ซ้ายขวานะครับเขาเรียก anterior commissure นะ anterior commissure นะครับ เห็นเป็นหนวดเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้คือคอลัมน์ของ fornix เป็น anterior part fornix ทีนี้เฉพาะตรงนี้นะฮะอาจจะเรียกคอลัมน์ของ fornix หรือว่า post commissural fiber ของ fornix นะฮะ post commissural fiber ของ fornix เพราะว่ามันอยู่หลัง anterior commissure นะครับ เหตุที่เรียก post commissural fiber ทีนี้ใน fornix เนี่ยก็อาจจะมีอีกส่วนนึงฮะที่มาจากตรงนี้นะอันเดียวกันนะครับ body แล้วก็กลายมาเป็นคอลัมน์นะครับหรือ anterior part มันจะมีไฟเบอร์ส่วนน้อยนะครับ มองไม่เห็นตัวนะ วิ่งไปที่ด้านหน้าของ anterior commissure นะครับเขาเรียก pre commissural fiber ของ fornix ไปหา septal area ของสมองใหญ่ส่วน frontal lobe นะครับ pre commissural fiber ของ fornix ก็มองไม่เห็นตัวแล้วฮะเขาเป็นไฟเบอร์กระจายกระจายกัน เราเห็น post commissural fiber หรือ column ของ fornix ชัดเจนกว่า เป็นส่วนหน้านะฮะ อันนี้ body เป็นส่วนบน แล้วเดี๋ยวมันมาจากส่วนหลังของ fornix ก็คือ crus กับ fimbria นะครับ ไล่ถอยหลังอยู่ที่ฮิปโปแคมปัสนะครับ เหนือฮิปโปแคมปัสถัดไปอันนี้นะฮะ เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ body กับ crus ของ fornix อันนี้เริ่มเห็น crus นะครับ crus เป็นเขาแล้วนี่ body อันนี้ corpus callosum ส่วน body นะครับ นี่อยู่หลังไปหน่อย ตัดล่างลงนะครับ รูป 22 นี่ผมตัดสูงกว่า อันนี้ผมถอยลงล่างนะครับ 21 ก็ต่ำลงมาหน่อย ทีนี้ก้อนนี้ทาลามัส อันนี้ posterior limb ของ internal capsule เหมือนเดิมนะครับ จะเห็นทาลามัสเขาแบ่งทาลามัสกับ lentiform นะครับ lentiform nucleus ของ basal ganglia อันนี้เป็น massa intermedia นะครับ interthalamic connection หรือ adhesion นะเชื่อมทาลามัส2ซีก ช่องว่างนี้คือ third ventricle ใส ๆ นี่ก็คือ hypothalamus hypothalamus นะฮะ แล้วก็นี้ก็เจอคอลัมน์ของ fornix นะฮะ คอลัมน์ของ fornix แทรกเข้าไปในเนื้อ hypothalamus ก็แบ่ง hypothalamus ออกเป็น lateral zone กับ medial zone แผ่นนี้ปิดด้านหน้าของ third ventricle นะฮะ ส่วนของหน้าของ hypothalamus ก็คือ lamina terminalis นะครับ lamina terminalis ตรงนี้ก็ anterior commissure นะฮะ ตรงนี้เนี่ย ไอ้ที่มันพาดกันตรงนี้นะฮะ รูปที่ตัดลงล่างรูป 21 นะครับ มันจะเห็นแยกอยู่ซ้ายขวานะครับ anterior commissure ไล่กลับขึ้นมาหน่อยในตรงกลางของทาลามัสตรงนี้นะฮะ มีดวงดวงอยู่ตรงนี้ อันนี้เขาเรียกว่า mammillothalamic tract นะครับ mammillothalamic tract ก็เป็น tract ที่มาจาก mammillary body นะครับ mammillary nucleus ก็วิ่งไปที่ anterior thalamic nucleus นะครับ หลังจากนั้นจาก anterior thalamic nucleus ก็ไปที่ cingulate gyrus เป็น thalamo-cingulate fiber นะครับ แต่อันนี้ขึ้นมาจาก mammillary body ตรงนี้เป็น mammillothalamic tract นักศึกษาลองดูดีๆนะฮะเขาอาจจะไปเกยกับบริเวณที่เรียกว่า thalamic fasciculus นะฮะ แต่ว่าเราเอาแค่เฉพาะดวงดวงวงวงเนี่ยนะครับ mammillothalamic tract เดี๋ยวมีรูปอีกอันนึงเห็นความต่อเนื่องนะอันนี้อีกอันนึงตรงนี้เป็นไฟเบอร์ที่ทอดอยู่ด้าน dorsal ของทาลามัสนะครับเขาเรียก stria medullaris thalami นะครับ เป็นไฟเบอร์ที่ยุ่งเกี่ยวกับระบบลิมบิก แล้วก็ hypothalamus ด้วยนะฮะ รูป 20 ตัดลงไปอีกนะครับเนี่ยฮะ อันนี้คือ stria medullaris thalami ก้อนนี้ทาลามัส third ventricle massa intermedia แล้วก็ posterior limb ของ internal capsule อันนี้เป็นด้านหน้าเลยนะฮะ optic chiasma แล้วก็ tract นะครับ ถอยหลังเป็น optic tract แล้วก็ตรงใสๆขาวๆ ตรงนี้คือ hypothalamus นะครับ เม็ดตรงนี้คือคอลัมน์ของ fornix คอลัมน์ของ fornix แต่ตรงนี้ฮะ mammillothalamic tract อันไหนซ้ำๆกันผ่านไปนะฮะ แล้วก็เรียนอีกทีของอาจารย์ท่านอื่นนะครับ basal ganglia กับ ทาลามัส thalamic nuclei ตรงนี้ฮะ hypothalamus เราถูกแบ่งเป็น medial กับ lateral area หรือโซนนะครับ โดยคอลัมน์ของ fornix ทีนี้รูปล่างลงไปอีกนะครับ อันนี้ก็เป็น midbrain นะครับ ด้านหลังเป็น pulvinar ของทาลามัสนะฮะตอนนี้พูด epithalamus ไปด้วยนะฮะ ก็มี habenular nuclei ซ้ายขวานะครับ habenular nuclei ซ้ายขวา แล้วก็ตรงนี้เป็น red nucleus นะครับ red nucleus ของ midbrain mammillary body ของ hypothalamus นะฮะ อันนี้ optic tract ช่องนี้คือ interpeduncular fossa นะครับ ทีนี้ลองนึกนะฮะ จะมี tract นี่แหละครับ วิ่งขึ้นไป ไปหา anterior thalamic nucleus นะครับ ทางด้านหน้า เห็น tract นี้มาจาก mammillary nucleus นะฮะ วิ่งอ้อมๆนี้คือ mammillothalamic tract Mammillothalamic tract แต่ให้ดูอีกอันนึงนะครับ tract ที่ซ้อนกันตรงนี้นะฮะอันนี้คือ habenulo interpeduncular tract นะฮะ habenulo interpeduncular tract ลองไปตาม lecture epithalamus ดูนะฮะ ให้แยกดีๆนะครับ ตรงนี้มี2 tract อันนี้ mammillothalamic บริเวณนี้นะฮะจะเห็นนิวเคลียสรูปลิ่มเนี่ยอันนี้คือ subthalamic nucleus แล้วก็ zona incerta นะครับ ลองไปดูของ basal ganglia อีกทีนะฮะ posterior limb ของ internal capsule แล้วก็ลงกลายเป็น crus cerebri แล้วตรงนี้ crus cerebri posterior limb ของ internal capsule นะ มี tract หลักๆ ก็คือ corticospinal tract corticonuclear corticobulbar tract อันนี้ตัดลงล่างไปอีกนะฮะผมจะสุดอยู่แค่รูปนี้นะครับ มันลงไปถึง midbrain แล้ว ไม่เจอ Hypothalamus แล้ว แต่ว่าเราเจอโครงสร้างสำคัญที่เป็นแลบของผมวันนี้ก็คือ pineal body นะครับ ต่อม pineal นั่นแหละ pineal gland นะครับ อันนี้เป็น pulvinar คือ posterior part ของ thalamus medial geniculate body lateral geniculate body ของ thalamus แล้วก็ midbrain ก็ทบทวนนะครับ ตรงนี้คือ tectum tectum นะฮะ cerebral aqueduct periaqueductal gray matter นะครับ tegmentum คือแกนกลางนะฮะก็จะมี red nucleus แล้วก็โซนที่เป็น reticular formation แล้วก็มีพื้นที่ที่แบ่งระหว่าง tegmentum กับ base ของ midbrain นะครับ basis pedunculi นะฮะหรือ crus cerebri หรือ cerebral peduncle ก็ได้นะฮะ base ก็คือ basis pedunculi นะฮะจะเจอตัวกั้นระหว่าง tegmentum กับ base ของ midbrain ก็คือ substantia nigra นะครับ ในแนวดิ่งเนี่ย substantia nigra จะตรงกับ subthalamic nucleus พอดีนะครับ ต่อเนื่องกัน ส่วนนี้ red nucleus นะครับ อันนี้ interpeduncular fossa นะครับ แล้วก็นี่เป็นส่วนบนของ pons นะครับ superior part ของ pons เฉี่ยวมานิดนึงนะฮะ ต่ำกว่า pontomesencephalic sulcus หรือ superior pontine sulcus ก็ได้นะฮะ นี่พอดีเราไม่ได้เจอ sulcus อันนั้นนะครับ ทีนี้ลองมาดู major connection นะครับของ hypothalamus เมื่อกี้นะครับ mammillothalamic tract ไม่ได้วาดไว้ แล้วก็อันนี้คือ thalamo hypothalamic tract นะมาจาก dorsomedial nucleus ของ thalamus วิ่งมาหา hypothalamus ไม่เห็นตัวหรอกครับ แต่อันนี้เห็นนะฮะ fornix นะฮะ fornix ที่มาจาก fimbria crus แล้วก็ตัวนี้ body อันนี้เป็นคอลัมน์หรือ anterior part นะครับ part ส่วนใหญ่นี่มาที่ mammillary body เป็น post commissural fiber ของ fornix นะฮะคอลัมน์นั่นแหละ อันนี้ anterior commissure ใช่ไหมฮะ อันนี้เป็น fiber medial forebrain bundle ไม่เห็นตัวไม่เป็นไรนะฮะ ลากยาวระหว่าง septal area กับ midbrain นะครับ แล้วก็ brainstem เลยแหละตลอดทางลงมานะฮะ ไปแวะที่ hypothalamus Retinohypothalamic นะครับ ดูเนี้ยนะมาผ่าน optic nerve optic chiasma เข้ามาหาอีกอันนึง DLF นะครับ dorsal longitudinal fasciculus จะเป็น tract ที่วิ่งขึ้นวิ่งลงนะฮะ มาจาก spinal cord เลยนะฮะ ผ่าน brain stem แล้วก็มาหา hypothalamus นะ DLF จะเห็นตัวด้วยนะฮะ อันนี้คือต่อมไพเนียลนะครับ หรือบอกต่อมไพเนียล ตรงนี้ habenular nucleus ถ้าต่ำมาตรงนี้คือ posterior commissure นะครับ ขอบหลังของ mammillary body ไปหา posterior commissure เนี่ยนะก็เป็นจุดแบ่งระหว่าง diencephalon กับ midbrain แต่นี้มารูปนี้นะครับ รูป 8 ถอยมานิดนึงนะครับ Open Medulla เราจะเจอ tract อันนี้ที่เคย remind เอาไว้นะครับ mention เอาไว้ตั้งแต่แลบก่อนหน้าที่ผมสอน brain stem internal structure นะครับ ตรงนี้เขาเรียก DLF หรือ dorsal longitudinal fasciculus ตัวนี้แหละ DLF เป็น tract ที่มาจาก ไขสันหลังผ่าน brain stem นะฮะแล้วก็มาหา hypothalamus มีทั้งวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ มีทั้ง ascending และ descending fiber นะครับ DLF อยู่ตรงนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับบริเวณ lateral part ของ medulla นะครับ medulla oblongata นะ มี hypothalamospinal tract เนี่ยแฝงอยู่ในนี้นะฮะ ไม่เห็นตัวหรอกแต่ว่าเป็นโซนอยู่ใน lateral part ของ medulla oblongata นะครับ แต่นี้มันนำ upper motor neuron ของ autonomic fiber ไปลงไปหา second order neuron นะครับ ตัว first order neuron มาจาก anterior กับ posterior hypothalamic nucleus นะครับ แล้วก็ผ่านในบริเวณของข้างๆของ brain stem lateral part นี่แหละนะฮะ เพราะนั้นถ้ามีรอยโรคอยู่แถวๆนี้นะฮะ ของทั้ง medulla ของทั้ง pons แล้วก็ spinal cord ก็จะอาจจะไปโดน รบกวนระบบประสาทอัตโนมัติ โดยเฉพาะ sympathetic นะครับ นะลองดูนะครับ ตัวแรกเนี่ย เขาจะวิ่งเป็น ipsilateral หรือว่าอยู่ด้านใดด้านหนึ่งนะฮะ ไม่มีการ cross นะครับ ระบบ autonomic ตัว first order neuron นะครับ อยู่ที่ hypothalamus เนี่ยก็คือ anterior posterior hypothalamic วิ่งผ่าน midbrain pons นะครับ อยู่ตรง tegmentum pons แต่ว่าพอเป็น medulla เนี่ยอยู่ lateral part ของ tegmentum ของ medulla นะครับ อันนี้ลองดูนะครับ การวิ่งของเจ้า hypothalamospinal นะฮะ ถ้า midbrain เขาอยู่ใน periaqueductal gray matter นะอยู่ตรงนี้ตอนนี้อยู่ tegmentum ของ pons แล้วก็มาอยู่ที่ lateral part ของ tegmentum ของ medulla oblongata พอลงไปถึง spinal cord ส่วนต้นๆนะครับเขาอยู่ใน lateral white column นะครับ ชิด dorsal horn นะครับ เพราะนั้นถ้ามีรอยโรคตามเส้นทางนี้นะครับ ตำแหน่งไหนก็ตามที่จะโดน hypothalamospinal tract เนี่ย จะมีทรายฟ้องมาเป็น dysfunction ของ autonomic nervous system autonomic function นะครับ โดยเฉพาะ sympathetic ตัวแดงนี้ตัวที่1นะครับ คือตัว upper motor neuron ของระบบ ANS นะครับเนี่ยเขาจะต่อกัน 3 ตัวนะฮะ ตัวที่ 2 อยู่ที่ lateral horn ของไขสันหลังระดับ T กับ L ต้นๆนะครับ thoracolumbar outflow จะเป็น sympathetic ใช่ไหมฮะ second order neuron แล้วก็ third order neuron ที่อยู่ที่ ganglion นะครับ มันจะเป็น sym หรือ parasym ganglion ก็ได้นะครับ ที่เราเรียนมาเนี่ย นะทีนี้เบอร์ 2 เบอร์3เนี่ยเป็นตัว lower motor neuron นะต้องต่อกันอีก 2 ตัวนะครับ รวมแล้วมี 3 ลำดับ ตัว upper motor neuron หรือ UMN นะครับ อยู่ใน CNS ส่วน second third order neuron ของ ANS นะครับ จะออกจากไขสันหลังไปหาแกงแล้วก็อยู่ใน ganglion ด้วยนะครับ เรา 2 ตัวนี้เบอร์ 2 เบอร์ 3 เราเรียกเป็นตัว lower motor neuron นักศึกษาก็ไปไล่ดูของเลคเชอร์ของอาจารย์กนกพรกับอาจารย์หมอสมเกียรตินะครับ Sympathetic ก็เป็น thoracolumbar outflow นะฮะ T1 ถึง L2 ส่วน parasym ก็เป็น craniosacral outflow นะฮะ ที่ brainstem นะครับก็ออกไปกับ cranial nerve 4 คู่ 3 7 9 10 ไปทำอะไรบ้างนักศึกษาก็ไปไล่ดูนะฮะ แล้วก็มาเจออีกทีที่ S234 นะครับ pelvic splanchnic nerve ไปเลี้ยง visceral organ ของ abdomen hindgut แล้วก็ pelvic organ อันนี้ medulla นะครับ ถ้ามีรอยโรคอยู่แถวๆเนี้ยนะฮะ lateral part ของ tegmentum medulla นะครับ แล้วก็ lateral part ของ spinal cord ส่วน lateral white column นะก็จะไปโดน upper motor neuron ของ sympathetic นะครับ sympathetic เพราะนั้น sign ก็มา Horner syndrome นะครับ นักศึกษาลองดูนะฮะ Horner syndrome โดน sym ทั้งตัว upper motor neuron หรือ lower motor neuron ที่ออกไปแล้วนะฮะอยู่ตรงคอก็ได้นะครับ show sign ส่วนที่เป็น T ต้นๆนะที่ขึ้นมาที่ศีรษะนะครับ T1 ถึง T4 นะครับ ที่กลายมาเป็น sympathetic chain ขึ้นมานะ ถ้าเสียตัว lower ก็ประมาณตรงนั้นนะครับ อยู่นอกไขสันหลังแล้ว ตัวนี้ก็เสียได้เหมือนกันนะฮะ เป็น ipsilateral เหมือนกันนะฮะ อาการเสียข้างไหนอาการแสดงข้างนั้น Horner syndrome นะฮะ ตกเล็กแห้งแดงนะฮะ นักศึกษาลองไปตามเลคเชอร์ผมนะครับสำคัญนะ เจอคนไข้เยอะด้วย แล้วก็ผมทิ้งไว้แค่นี้นะครับ มีอะไรสอบถามอาจารย์ชั่วโมง discussion ได้นะ